No.
กำลังกลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์สำหรับเหตุการณ์นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ก่อพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับช่างตัดผมหญิงในร้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรี โดยในขณะที่ช่างกำลังตั้งใจตัดผมให้ลูกค้าอยู่นั้น ปรากฏว่าชายญี่ปุ่นสองคนที่มากับกลุ่มเดียวกัน ได้ยื่นมือไปเปิดกระโปรงของช่างตัดผมอย่างไม่ให้เกียรติทำให้ช่างสาวตกใจและไม่พอใจอย่างรุนแรง เธอจึงพูดสั่งสอนกลับเป็นภาษาอังกฤษทันที ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นในทำนองว่า ฉันกำลังทำหน้าที่ของฉัน คุณไม่มีความเคารพต่อผู้หญิงไทยเลย อย่ามาดูถูกกันแบบนี้ ฉันเคารพประเทศของคุณ แต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ให้เกียรติและไม่เคารพผู้หญิงไทย ขณะที่ชายชาวญี่ปุ่นที่ก่อเหตุกลับได้แต่กล่าวคำขอโทษซ้ำๆ โดยไม่แสดงท่าทีสำนึกผิดเท่าที่ควร เหตุการณ์ดังกล่าวถูกบันทึกไว้ในคลิปวิดีโอ และเผยแพร่ใน TikTok โดยผู้ใช้บัญชี แอท เค เค อันเดอร์สกอร์ พี ที จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วทั้งไทยและญี่ปุ่น ถึงขั้นที่มีรายงานว่าประเด็นนี้ไปถึงสำนักงานที่โตเกียวแล้ว เพราะมีชาวญี่ปุ่นบางส่วนออกมาแสดงความอับอายแทนผู้ก่อเหตุ
ใช่ sorry
But just sorry. No, I was called police.
Sorry sorry
You, you just say sorry, but not in your heart. It's not in your heart. You just say sorry with your mouth. You look down everyone. You can't do like this with every time.
Sorry.
You do, I do for him.
ใช่ใช่ใช่ sorry.
I do with respect everyone.
はい。
You do like this with me. Why you do like this?
Okay.
You think it's good or no good?
Sorry, sorry. I'm sorry. โทษโทษโทษ
Next time you do, you never, never, never do with
はい。
this,
Sorry,
this Thai lady.
Sorry. すいません。โทษโทษโทษこれ一択しかないから。โทษโทษโทษ Sorry. ごめん。
พวกคุณอย่าปฏิบัติแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีก Don't do like this with another lady.
ใช่ใช่
You understand
ใช่
what I mean?
ใช่ Sorry.
Everyone,
Okay.
they have heart.
Okay.
I work with heart. I cut with heart.
はい。
But you do with me not respect. You do look down with Thai lady.
Okay. ใช่ใช่โทษโทษโท
ด้านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ที่ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้นำคลิปมาเปิดเผยและตั้งคำถามเชิงตำหนิว่าทำไปเพื่ออะไรนึกจะทำอะไรก็ทำเหรอคิดว่าผู้หญิงตัดผมแล้วจะทำแบบนี้ได้เหรอมันไม่ได้นะคนญี่ปุ่นเขาทำดีมาตลอดแต่จะมาเสียเพราะคนพวกนี้คิดอะไรอยู่ถึงทำแบบนี้ ขณะที่นางสาวกนกการเจ้าของร้านตัดผมได้เล่ารายละเอียดเหตุการณ์ว่าเหตุเกิดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเข้ามาในร้าน สี่ คน หนึ่ง คนเข้ามาตัดผม ส่วนอีก สาม คนนั่งรอ ระหว่างตัดผม กลุ่มชายดังกล่าวเริ่มหยิบอุปกรณ์ในร้านมาเล่น และทำท่าจะใช้ปัตตาเลี่ยนไถผมให้เพื่อนกันเอง เธอจึงพูดห้ามด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่ชายสองคนยื่นมือมาเปิดกระโปรงตนเองตอนนั้นตกใจและโกรธมาก แต่พยายามตั้งสติ เพราะยังต้องตัดผมให้ลูกค้า พอเสร็จก็เรียกมาคุยตรงๆ ว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ให้เกียรติผู้หญิงไทยเลย และไม่ควรทำกับใครแบบนี้อีก เธอกล่าว
วันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จากคลิปที่เราได้ลงไปเมื่อวานก็คือจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่ ได้ทำการลวนลาม ช่างตัดผมนะคะ วันนี้ตัวเราเองได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการไปหากลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่โรงแรมแต่ยังไม่พบนะคะ แต่รู้แล้วว่าอยู่โรงแรมไหนเช็คอินโรงแรมไหน นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ยังไม่ได้ทำการเช็คเอาท์ออก ตอนที่ไปหาที่โรงแรมก็คือกลุ่มนี้ได้ออกไปข้างนอก แล้ว แล้วก็ พนักงานที่โรงแรมก็แจ้งว่าถ้าหากว่าพวกเขากลับมาก็จะ รีบโทรแจ้งทางตำรวจให้ตำรวจรีบนำตัวเข้าไปพบที่สถานีตำรวจนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ มีสำนักข่าวจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เมืองโตเกียว ได้โทรมาขอสัมภาษณ์และก็ขออนุญาตทำข่าว เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่ปฏิบัติไม่ดีต่อช่างของคนไทยเรานะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวถ้าเนื้อข่าวออกมายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังการตักเตือนหนึ่งในชายญี่ปุ่นได้กล่าวขอโทษแต่กลุ่มเพื่อนกลับไม่มีท่าทีสำนึกผิดก่อนจ่ายค่าตัดผม สามร้อยห้าสิบ บาทแล้วเดินออกจากร้านไปทว่าความไม่เหมาะสมยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะในระหว่างที่เกิดเหตุมีลูกค้ารายหนึ่งซึ่งเป็นสาวประเภทสองเดินเข้ามาในร้านกลุ่มชายญี่ปุ่นกลับพูดแซวและล้อเลียนทางเพศอย่างไม่ให้เกียรติอีกครั้งซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด เจ้าของร้านยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกที่ถูกคุกคามจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ และไม่ต้องการให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงไทยหรือใครอีก พร้อมยืนยันว่าจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของผู้หญิงไทยและคนทำงานสุจริตทุกคน